อันนี้เป็น หลวงพ่อพบโชคนะครับ อันนี้ท่าน เลขาดำนะครับ แล้วก็บรรดามน้อยนะครับ เป็นผู้สร้างถวาย หลวงพ่อพบโชค พระฤาษีนะครับ ตอนนี้ก็จะพามาไหว้ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ตรง ทางขึ้น พระใหญ่นะครับ อยู่ข้างบน ข้างล่างก็เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ตอนนี้ กำลังเดิน ขึ้น ไป บันไดทางขึ้น นะเพื่อเราจะได้ขึ้นไปสัมผัสมือ ของพระใหญ่ข้างบนนะครับ มีลิฟต์ด้วยนะครับ ใครเดินไม่ไหวก็มีลิฟต์ขึ้นนะครับ อันนี้ทางขึ้นลิฟต์นะครับ บันไดเข้าลิฟต์ เลี้ยวซ้ายไม่ต้องถอดรองเท้า ขึ้นคัน บันไดขึ้นคันได ไปเข้าลิฟต์บ่ต้องปลดเกิบ ภาษาลาวใช้คำว่าปลดเกิบนะครับไม่ใช่ถอดเกิบ อันนี้ชั้นแรกนะครับ ตกแต่ง เกือบ 100% แล้วนะครับ เสาติด ลาย เรียบร้อยนะครับ ทางขึ้นลิฟต์อยู่ตรงนี้นะครับ ทางเดิน วนขึ้นไป ที่สาม ยังไม่เสร็จนะครับ เพิ่งตกแต่งได้เสา แค่ 2-3 ต้นนะครับ นอกนั้นก็ยังเป็นเสาปูน ธรรมดา พระพุทธรูป หินขาวนะครับสวยงาม มีผู้ จิตเป็นกุศลนะครับ เป็นครอบครัว บุตรธิเดชนะครับ นำมาถวาย อันนี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับ หน้าตาอันนี้น่าจะ บล็อกเดียวกันนะครับ อันนี้ ก็มีผู้ มอบถวายให้นะครับ นี้ทางขึ้นชั้น 4ก็ยัง เป็นปูนธรรมดาอยู่นะครับ ชั้น 4ก็ยังเป็นเสา ยังไม่ได้ตกแต่ง นะครับ ขึ้นได้2ทางชั้น 4ยังเป็นปูน ยังไม่ได้ตกแต่งนะครับ ยังไม่เสร็จ จุดชมวิว ชั้นที่ 5นะครับ ก็ สูงขึ้นมาหน่อยนะครับก็ยังเห็นองค์พญานาค ลิบๆอยู่ข้างล่างนะครับ วิวชั้นที่ 4นะครับไปต่อที่ ชั้นที่ 5นะครับ ก็ยังเป็นปูน ธรรมดา ยังไม่มีการตกแต่งนะครับชั้นที่ 6นะครับ ชั้นที่ 5ก็มี ตกแต่งบ้าง นะครับ มุมข้างนอก ก็มีประดับประดาธงชาตินะครับ ชั้นที่ 5ก็มองเห็นแผ่นหลังองค์พระพุทธรูปนะครับ องค์พระใหญ่นะครับอันนี้ด้านหลัง น้อยคนที่จะเห็นนะครับเพราะว่า เราขึ้นมาก็จะ หันหน้าไป กับตรงกับ หน้าพระพุทธรูป อันนี้ด้านหลังนะครับ เป็น บุษบก ที่ประดิษฐานของ องค์พระ ที่ทำจาก หยกหรืออะไรนะครับ สีส้มๆนะครับ น่าจะเป็นแร่รัตนชาติ อันนี้หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ ถวายบูชานะครับ อันนี้ชั้นที่ 5 นะครับ อยู่ใกล้องค์พระใหญ่ ใกล้ที่สุดนะครับ ตรงนี้ ฐานล่าง อันนี้มีภาพแกะสลักสวยงามนะครับ ลายไทยวิจิตร อันนี้บนฐานองค์พระใหญ่นะครับ อันนี้นามเต็มขององค์พระใหญ่บนยอดวัดภูมโนรมย์ ก็คือพระพุทธมิ่งมงคลมุนีศรีมุกดาหารนะครับ เราเรียกสั้นๆว่าพระใหญ่ อันนี้ลวดลายบนพื้นนะครับ ลายหยินหยาง ขึ้นมาชั้นสูงสุด ชมพระใหญ่ให้เต็มตานะครับ ขึ้นมาถึงฐานองค์พระใหญ่ พระพุทธมิ่งมงคลมุนีศรีมุกดาหารนะครับ อันนี้ขาลงนะครับ ขาลง